สวัสดีค่ะ เปิดตัวด้วยนางเอกของเราในวันนี้นะคะ นางเอกของเราในวันนี้ก็คือน้องเอสเม่นั่นเองนะคะ ดิฉันสัญญากับน้องไว้หลายวันแล้วค่ะว่า จะให้น้องออกมาเล่นข้างนอกนะคะ วันนี้ก็ปฏิบัติตามสัญญาแล้วนะคะ น้องก็รออยู่นะคะ รออยู่ที่ประตูค่ะ
แม่คะแม่คะแม่คะ ให้หนูออกข้างนอกหน่อยสิคะคุณแม่คะ คุณแม่คะ ก่อนไหนคุณแม่สัญญากับหนูเอาไว้ละคะว่า คุณแม่จะให้หนูออกข้างนอกวันนี้ หนูรอคุณแม่อยู่นะคะ คุณแม่ต้องรักษาสัญญากับหนูนะคะ คุณแม่คะ คุณแม่คะเร็วๆสิคะหนูจะออกข้างนอก หนูรออยู่ทั้งวันทั้งวันแล้วนะคะคุณแม่ คุณแม่คะ เห็นใจหนูหน่อยสิคะ หนูกับน้องเอสเวิร์ดเนี่ยเบื่อกันแล้วนะคะ เบื่อแล้วค่ะที่จะอยู่ข้างในห้องนะคะ คุณแม่ก็ต้องนำหนูไปข้างนอกนะคะ นี่หนูไปรออยู่ข้างบนอีกแล้วคุณแม่เห็นไหมเนี่ย หนูรออยู่บนบ้าน รอจนกว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะนำหนูออกข้างนอก ผมด้วยครับ ผมด้วยครับ ผมรออยู่ในห้องทั้งวันแล้วครับคุณแม่ครับ ผมก็อยากออกข้างนอกบ้างนะครับ ผมอยากออกไปซุกซนบ้างครับคุณแม่ครับ ดูด้วยค่ะ
แม่ก็รักษาสัญญาแล้วนะคะ วันนี้นำหนูออกมาข้างนอกนะคะ เมื่อนำหนูมาออกมาข้างนอก คุณแม่ก็เปิดขนมแมวเลียให้หนูรับประทานค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่คะ นำอาหารขนมให้หนูรับประทานหนูขอบคุณมากนะคะ หนูมีความสุขจังเลยค่ะคุณแม่คะ เลียเลียให้หมดเลยเลียให้หมดเลย คุณแม่บีบมาอีกเยอะๆสิคะ คุณแม่บีบอีกสิหนูจะได้รับประทานให้หมด นี่ คุณแม่ เร็วๆหน่อยสิคะคุณแม่คะหนูกำลังอร่อยเลยค่ะ นะคุณแม่เร็วๆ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 โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ยติดติดผมหนูติดขนหนูด้วยติดที่คอคุณแม่ออกให้หน่อยคุณแม่นั่นเห็นไหมที่คอของหนูน่ะคุณแม่เอาอาหารออกให้หน่อยสิคะ โอ้ เอาอาหารออกให้หนูหน่อยสิคะ คุณแม่ นี่นี่นี่อร่อยจังเลยคุณแม่คะอร่อยจังเลย อร่อยจังเลยหนูมีความสุขจัง คุณแม่บีบให้หมดเลยค่ะ คุณแม่คะ เร็วสิคะคุณแม่ นี่นี่ หนูรับประทานหมดแล้ว เดี๋ยวหนูสำรวจก่อนนะมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะกินต่อกินต่อกินต่อ กินต่อกินต่อคุณแม่บีบมาเร็วๆคุณแม่บีบเร็วๆ คุณแม่อ้าเอาหกแล้วหกแล้วคุณแม่คุณแม่ เสียดายเสียดายเดี๋ยวหนูรับประทานให้หมดนะคะคุณแม่คะ หนูเสียดายค่ะคุณแม่ อืมนานๆทีหนูจะได้ออกข้างนอกหนูมีความสุขมากเลย นี่ตัวอะไรอ่ะคะคุณแม่ เนี่ย อะไรเนี่ยที่หนูยืนอยู่เนี่ย พรมอะไรอ่ะคุณแม่ หน้าเหมือนหนูเลย อ๋อ
พรมเช็ดเท้าน่ะคุณลูกขาคุณแม่ซื้อมาจากงาน Thailand Cat Show สองศูนย์สองสาม นะคะ ซื้อมาให้คุณลูกนั่นเองนะคะ น่ารักไหมคะหนู
น่ารักจังเลยค่ะ อยู่เหมือนหนูเลย มันคือแมวใช่ไหมคะคุณแม่ น้องแมวเหมือนกับหนูใช่ไหมคะ โอ้หนูมีความสุขจังเลย หนูได้วิ่งเล่น ข้างนอก ข้างนอกมีอะไรให้หนูได้สำรวจเยอะแยะเลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูไปสำรวจก่อนนะคะ นี่ตรงนี้มีอะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวหนูสำรวจก่อน คุณแม่คุณแม่ นี่สำรวจแล้ว รู้สึกเป็นที่คุ้นเคยที่หนูเคยมานะคุณแม่ นี่มันข้างบนนี่คุณแม่ เป็นพรมเช็ดเท้ากับรองเท้านะ มันอยู่หน้าห้องน้ำนะ แต่ทำไมพรมอันนี้มันไม่เหมือนอันข้างล่างเมื่อกี้ล่ะคุณแม่ อันข้างล่างเมื่อกี้มันเป็นรูปเหมือนกับหนูเลย เป็นแมวใช่ไหมคุณแม่ อันนี้เป็นเป็นพรมแบบไหนคะ เป็นพรมที่ไม่มีรูปหนูเลย เป็นพรมสีดำๆ เดี๋ยวหนูจะแอบนะคุณแม่ เดี๋ยวหนูเปิดพรมก่อน เดี๋ยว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 โอ้มุดไปอยู่ในพรมดีกว่า โอ้ มุดไปแล้วมุดไปแล้ว รู้สึกกลิ่นฉุนๆจังเลยพรมนี้เนี่ย คุณแม่ เอาพรมไปทำความสะอาดมั่งสิคะ หนูจะได้มาอยู่ จะได้ไม่อัดช่วยอัดช่วยหนูอัดช่วยตลอดเลย ขึ้นมาอยู่บนพรมเนี่ย เดี๋ยวหนูสำรวจอันอื่นก่อนนะว่ามีอะไรอีก หนูจะได้ไปเล่น คุณแม่คุณแม่ เดี๋ยวหนูไปเล่น คุณแม่อย่าว่าหนูนะ หนูจะได้เล่นเยอะๆ นี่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 เดี๋ยวหนูรูปรูปเนื้อ หนู อ่า ลูบเนื้อลูบตัวก่อน <laughs> คุณแม่คะ คุณแม่คะ หนูเช็ดเนื้อเช็ดตัวหนูก่อนนะ มีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลย คุณแม่คะหนูมีความสุขจังเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หนู ปล่อยตัวตามสบาย ไม่มีใครมายุ่งกับหนู ไม่มีใครมาจับหนู หนูไม่ต้องอยู่ห้องแคบๆแล้วคุณแม่ หนูมีความสุขจัง เอ๊ะ เสียงอะไรดัง เสียงอะไรดัง เดี๋ยวดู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 ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย ฮะ อะไรคะ ฮะ ฮะ เสียงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจดูก่อนสำรวจดูก่อน นี่นี่นี่ดมก่อนดมก่อนดมก่อน เสียงอะไรนะคะ ดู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 อุ๊ยมันวิ่งไปทางนั้นแล้ว มันวิ่งไปทางนั้นโอ้โห อะไร อะไรอะคะคุณแม่คุณแม่เอาอะไรมาให้หนูรับประทานอะคะ ฮะคุณแม่เอาอะไรมาให้หนูรับประทานคะ หนูดมแล้วมันไม่ใช่กลิ่นอาหารของหนูนี่ นี่หนูดม มันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ หนูไม่รับประทานคุณแม่เอาอะไรมาเนี่ยคะ ดูอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวสำรวจก่อนนะคุณแม่ เดี๋ยวสำรวจดูว่าหนูจะไปเล่นตรงไหนได้บ้าง นี่นี่นี่ หนูเดินไปละ อ่ะ เดี๋ยวหนูดมก่อนนะนี่คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะคะคุณแม่นี่แถวนี้ก็มีอะไรอยู่เนี่ย คุณแม่ อะไรอ่ะคะคุณแม่ อืม คุณแม่ หนูจะไปวิ่งเล่นที่อื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูกำลังสำรวจอยู่นะคะ นี่ มันไม่ใช่อาหารของหนูอ่ะคุณแม่ หนูไม่รับประทานหรอกหนูดมเฉยๆหนูดมดูว่ามันคืออะไร ดูหางของหนูสิคะคุณแม่ หนูมาเล่นตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้คือรองเท้า แล้วก็พรมเช็ดเท้า หนูชอบอยู่ตรงนี้มากที่สุดเลย มันได้เกาหลังด้วยอ่ะคุณแม่ หนูให้มันนวดเนื้อนวดตัวของหนูนะ เออผมเช็ดเท้าตรงนี้ดีจังเลย หนูได้ฝนเล็บของหนูด้วยแหละ ผมตรงเนี้ยเดี๋ยวหนูมุดดูก่อนนะ นี่ รองเท้าเนี่ยกลิ่นรองเท้าเนี่ย กินอะไรเนี่ย คุณแม่คะคุณแม่ หนูจะเล่นตรงนี้หนูเล่นตรงนี้หนูเล่นกับรองเท้าหนูเล่นกับพรม หนูเล่นหนูเล่นหนูเล่นเฮ้ยคุณแม่คุณแม่คุณแม่โอ้ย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 แอบดูคนเดียวแอบดูคนเดียวโอ้ย แอบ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  เล่นกับพรมเลยค่ะคุณแม่คะหนูเล่นกับพรมเลยค่ะ เดี๋ยวหนูคันคันคัน เห็นไหมอ่ะคุณแม่ไม่ทำความสะอาดน่ะหนูก็เลยคันน่ะคุณแม่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวดูดมก่อน กินมันทำแม่งทำแม่งอ่ะคุณแม่ หนูคันน่ะคุณแม่เอาผมไปท ความสะอาดหน่อยสิคะ แล้วคุณแม่เอาไปทำความสะอาดให้หน่อย หนูจะได้มาเล่นแบบสบายสบายค่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวหนูลื้อก่อนหนูเล่นต่อหนูเล่นต่อหนูเล่นต่อ นี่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  หนูเล่นอย่างมีความสุขเลยค่ะ วันนี้เป็นวันของหนูนะคะ หนูชอบใจมากเลย หนูขอบคุณนะคะ หนูชอบใจที่สุดเลย หนูจะได้วิ่งเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะคุณแม่คะ คุณแม่คะ ขอบคุณนะคะ น่ะน่ะน่ะมีอะไรให้สำรวจอีกเนี่ย เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำดีกว่า ในห้องน้ำมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูก่อนดูก่อน อะ ได้ยินเสียงอะไรอีกเนี่ยนี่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 ใส่รองเท้าดีกว่า ใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ ใส่ได้หรือเปล่า รองเท้านั่นน่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวหนูนั่งเล่นก่อนนะ หนูนั่งพักผ่อนก่อน หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะไปเล่นตรงไหนดี อะ ระหว่างรอก็แต่งเนื้อแต่งตัวไปก่อนนะคะคุณแม่นะนะ พักผ่อนได้สักพักนึงแล้ว เดี๋ยวเมียงเมียงมองมองก่อนนะ ว่าจะไปตรงไหนดี นี่นี่นี่หนูดูอยู่ หนูสังเกตดู หนูว่าที่ข้างบนตรงนั้นน่ะน่าขึ้นไปจังเลย เดี๋ยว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 นะคุณแม่ คุณแม่แม่ให้หนูขึ้นไปใช่ไหมข้างบนนั้นน่ะ เดี๋ยวเผลอเมื่อไหร่อ่ะหนูจะวิ่งขึ้นไปทันทีเลย คุณแม่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวรอก่อนนะ นี่ เดี๋ยวหนูพักผ่อนก่อน พักผ่อนตรงนี้ก่อนแล้วก็สักเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปนะคุณแม่ ขึ้นดีกว่า ลุกขึ้นดีกว่า นี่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 ดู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  นี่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  สำรวจให้หมดสำรวจให้หมด มีอะไรตรงไหน มีอะไรตรงไหนอ่ะ หนูจะได้เข้าไปเล่นอ่ะเดี๋ยวไปสำรวจในห้องน้ำก่อนคุณแม่ ว่ามีอะไรนะสำรวจก่อน ในห้องน้ำไม่มีอะไรเลย หนูก็เลยออกมา มองตรงอื่นดีกว่าดูตรงอื่นดีกว่าเดี๋ยวสำรวจก่อนนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไง เดี๋ยวหนูจะเล่นต่อนะคุณแม่ นั้นหนูมานั่งรอตรงนี้ก่อนดีกว่า เผื่อตรงอื่นจะมีที่ให้หนูวิ่งเล่นบ้างนะคะ ตรงนี้แหละที่ที่หนูมีความสุขที่สุดแล้ว หนูชอบมาวิ่งเล่นตรงนี้ คุณแม่คะ หนูชอบตรงนี้ค่ะ คุณแม่ว่าตรงนี้บรรยากาศดีนะคะคุณแม่ ตรงนี้หนูว่าร่มเย็นดีนะคะ มันอยู่ใกล้ห้องน้ำ แล้วก็มันเย็นค่ะพื้นมันเย็น แล้วก็พรมก็น่านั่งนะคะ เพราะว่าพรมตัวเนี้ยพอหนูมานั่งแล้วหนูฝนเล็บได้ด้วย แล้วก็หนูเล่นกับพรมนะคะ เล่นกับพรมก็แอบมุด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 อยู่ เดี๋ยวคนอื่นจะได้ไม่เห็นหนูนะคะ หนูก็แอบอยู่ตรงนี้นะคะคุณแม่ เดี๋ยวนะ หนูคิดก่อนว่าเดี๋ยวหนูจะไปเล่นตรงไหนดี นี่หนูเห็นแล้ว หนูเห็นแล้ว ที่หนึ่งที่หนูจะไปวิ่งเล่นนะคุณแม่ เดี๋ยวรอก่อนหนูรออยู่ นี่นี่หนูมองอยู่ นะ คุณแม่ หนูจะวิ่งเล่นตรงเนี้ย คุณแม่ไม่เคยให้หนูขึ้นไปเลย วันนี้แหละหนูจะขึ้นไปให้ได้เลยคุณแม่ คุณแม่คอยดูนะ หนูจะขึ้นแล้วนะคุณแม่ หนูจะไปแล้วนะ หนูดมตรงนี้ก่อนนะมันคืออะไร เดี๋ยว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 หนูมาให้คุณแม่ลูบหัวก่อนนะ คุณแม่คุณแม่ มันมีที่ไหนอีกล่ะคุณแม่ที่สามารถไปวิ่งเล่นได้นะเดี๋ยวหนูลงไปดูก่อนนะ นะ นี่นี่คุณแม่คุณแม่ ดูดูหนูสิคุณแม่ นี่บันไดมันมีอะไรอ่ะคุณแม่ ฮะ มีอะไรอ่ะคุณแม่ หนูสำรวจก่อน คุณแม่คะ <laughs> ในที่สุดหนูก็ได้มาอยู่แล้ว หนูได้มาอยู่ในที่ที่หนูเล็งเอาไว้แล้ว ใต้ โต๊ะ ที่บูชาพระนั่นเอง คุณแม่คะ หนูเล็งตรงนี้อยู่นานแล้วค่ะ หนูเล็งอยู่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณแม่เผลอหนูจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ โอ้สนุกสนุกสนุกจังเลย สนุกจังเลยคุณแม่คุณแม่
มา ลงมาข้างล่าง
คุณแม่เอากระดิ่งมาอีกสิคะเอามาอยู่ใกล้ๆหนูสิคะ
ลูกมา
หนูสนุกจังเลยคุณแม่คะคุณแม่คะ สนุกจัง หนูมาวิ่งเล่นข้าง แล้วค่ะ คุณแม่คะเร็ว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 เอามาให้หนูเร็ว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 คุณแม่คุณแม่ เร็วเร็วเร็วคุณแม่ นี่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 เร็ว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  นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดมก่อนคืออะไรหนูดมก่อนว่ามันคืออะไรคุณแม่คุณแม่เดี๋ยวหนูดมก่อนดู ดมก่อนดมก่อนดมก่อน นี่อะไรอ่ะเนี่ย คุณแม่คะคุณแม่คะเร็ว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  เร็วเร็วเร็วจับให้ได้ จับให้ได้ เดี๋ยวหนูสำรวจก่อนมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวหนูสำรวจก่อนหนูสำรวจก่อน คุณแม่คะคุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่คุณแม่ คุณแม่คุณแม่ คุณแม่เออคุณแม่คุณแม่ เฮ้ย จับให้ได้เลยจับให้ได้เลยคุณแม่คะคุณแม่ นี่นี่นี่คุณแม่อยู่นิ่งๆคุณแม่อยู่นิ่งๆคุณแม่อยู่นิ่งๆค่ะคุณแม่หนูจับได้แล้วหนูจับได้แล้วหนูจับได้แล้ว หนูจับได้แล้ว หนูจับได้แล้วหนูจับได้แล้วคุณแม่ปล่อยมันอยู่นิ่งๆสิคะ ปล่อยมันอยู่นิ่งๆคุณแม่อย่าเอาไปข้างนอก คุณแม่อย่าเอาไปไกลๆไม่เอาคุณแม่คุณแม่คุณแม่น่ะ เดี๋ยวหนูเหนื่อยแล้วคุณแม่หนูเหนื่อยแล้ว รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง คุณแม่คะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ หนูเหนื่อยแล้วหนูเหนื่อยแล้วเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวหนูไปดูอื่นก่อนนะ หนูไปดูอันอื่นก่อน
อี พี นี้ก็ได้ดูความน่ารักของน้องเอสเม่นะคะ ดิฉันก็ปล่อยน้องเอสเม่ให้มาวิ่งเล่นข้างนอก น้องเอสเม่ดีใจมากๆเลยค่ะ เขาเล่นนะคะ เล่นตรงโน้นเล่นตรงนี้เล่นตรงนั้น อ่า ที่ที่เขาอยากจะไปวิ่งเล่นนะคะ ตรงไหนมีซอกมีซอยน้องเข้าหมดเลยค่ะ ทุกซอกทุกซอยนะคะ น้องเล่นอย่างมีความสุขจริงๆค่ะ อี พี นี้ก็ขอให้เป็น อี พี ของน้องเอสเม่นะคะ ขอให้น้องเอสเม่มีความสุขนะคะ ฝากติดตามช่อง Sit_Nuts Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็มาติดตามน้องแมวกันนะคะ น้องแมวของเราก็จะมีอยู่หกตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ น้องอลิสนะคะ ตัวนี้ก็คือน้องเอสเม่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้องเอสเวิร์ดนะคะ แล้วก็จะมีแมวบ้านอีกสามตัว แมวบ้านก็จะมีน้องโอเลียงนะคะ น้องโอลีฟ แล้วก็น้องโอเล่นะคะ อย่าลืมนะคะ มาติดตามความน่ารักของน้องแมวเรานะคะ น้องแมวเป็นสัตว์ที่น่ารักนะคะ ใครเห็นใครก็รักใครก็ชม ใครก็ยิ้มนะคะ ยิ้มตาม เวลาน้องแมวมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มีความเครียดนะคะ ไม่ว่าเครียดจากงานนะคะ หรือว่าเครียดจากเรื่องใด ๆ ก็ตามนะคะ มาดูความน่ารักของน้องแมวนะคะ น้องแมวจะทำให้ท่านยิ้มได้นะคะ น้องแมวน่ารักน่ารักนะคะ ไร้เดียงสานะคะ น้องแมวไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะ น้องแมวน่ารักน่ารักนะคะ เห็นหน้าเขาแล้วก็สดชื่นมีความสุขนะคะ ฝากติดตามช่อง Sit_Nuts Channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามขอบคุณมากนะคะ